กลางความประทับใจของนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้าร่วมงานตรุษจีนจังหวัดภูเก็ตนะครับที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดสุภมงคลสถิตฟ้าเทพรักษาชายคาร่มเย็น ซึ่งให้ความสำคัญกับการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และสานสัมพันธ์ไทยจีนที่มีต่อกันมาอย่างยาวนาน ติดตามได้จากรายงานครับ
ความยิ่งใหญ่อลังการของงานตรุษจีนภูเก็ตที่เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกที่หลั่งไหลเข้าร่วมการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ภายใต้ชื่องานสุภมงคลสถิตฟ้าเทพรักษาชายคาร่มเย็นเนื่องจากปีนี้ตรงกับปีมะแมหรือปีแพะซึ่งเป็นหนึ่งใน 28 สัตว์มงคลที่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ตามความเชื่อของชาวจีนโบราณ ด้วยความทุ่มเทของจังหวัดภูเก็ตที่เนรมิตสนามชัยใจกลางเมืองภูเก็ตด้วยการประดับประดาโคมไฟจีนหลากสีสันยาวสุดลูกหูลูกตาถือเป็นประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยและความมั่งมีสีสุขทำให้นักท่องเที่ยวอดไม่ได้ที่จะถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก และนอกจากความยิ่งใหญ่ที่นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกันอย่างเต็มอิ่มการเฉลิมฉลองในครั้งนี้ยังให้ความสำคัญกับการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อส่งมอบความสุขให้กับประชาชนรวมทั้งเป็นโอกาสดีในการสานสัมพันธ์อันยาวนานของชาวไทยจีนเพราะในแต่ละปีจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตมากเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนการแสดงมากกว่า 10 ชุดที่ส่งตรงมาจากประเทศจีนมาจัดแสดงที่นี่ที่เดียวก็สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการแสดงกายกรรมจากปักกิ่งคณะ China National Acrobatic Troupe และการแสดงมหัศจรรย์รุ่งโรจน์แสงสวรรค์แดนใต้
ไม่เคยเห็นแบบพวกเทศกาลแบบนี้ก็เลยเข้าไปชมเทศกาลอะไรแบบนี้ค่ะ
ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาจังหวัดภูเก็ตได้จัดงานตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีควบคู่กับการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐานระดับสากล ทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว NBT